สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านกุดลาวีครับตำบลสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่เป็นพื้นที่ของคุณพ่อไว้นะครับ เพิ่นก็ทำเกษตร แบบภาคอีสานบ้านเฮาทั่วไปก็สิเป็นการทำนาที่พี่น้องเห็นด้านหน้าเนาะแล้วก็แบ่งพื้นที่นาบางส่วนครับมาปลูกหญ้านะครับผมเพื่อจำหน่ายโดยตรงนะครับเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้เพิ่นมาถึงปัจจุบันนี่แหละครับผม ก็อยู่น้ำไผ่น้ำหน้าเนาะเพิ่นอยากหยังเพิ่นก็ปลูกแซมเข้ามาได้ครับในพื้นที่เนาะว่าสิเป็นบักม่วงนะครับ หรือว่าพืชผักต่างๆนะครับที่ต้องใส่ในครัวเรือนเนาะครับเนาะ ไปถามขอดีเพิ่นกันนะครับเพิ่นเฮ็ดมานี่มีหยังแหน่ในการเฮ็ดเกษตรในด้านนี้เนาะครับเนาะ พอไว้นั่งอยู่พุ่นล่ะครับ คุณพ่อสวัสดีนะครับเด้อ คุณแม่น้ำด้านในเด้อ ครับโอ้ยบรรยากาศดีครับมาเยี่ยมมายามคุณพ่ออีกแล้วนะครับเนาะ เป็นเกษตรกรผู้ปลูกหญ้า พื้นที่ของ พอไว้เนาะครับเนาะในด้านการเกษตรเอารวมๆก่อนทั้งเฮ็ดนานะครับผม ทั้งหน้าหญ้าเนาะครับเนาะ พื้นที่เฮาประมาณใดครับพอไว้ครับ
พื้นที่เบิดทั้งนาทั้งนี่บ่เบิด
ครับผมทั้งหน้าหญ้าเฮาล่ะครับ
ทั้งนาหญ้าทั้งนาเขา ประมาณ8 ไร่
8 ไร่เนาะครับเนาะ เฮาปลูกหญ้านำเนาะครับเนาะ
ปลูกหญ้า
ปกติก็เฮ็ดนาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ไปยังพ่อยังปรับเปลี่ยนมาเป็นการทำนาหญ้าครับพ่อ
ว่ามันดีก็เลยอยากเฮ็ด
ครับ ในความคิดเฮาเนาะครับเนาะ
ในความคิดว่าอยากเฮ็ดอันเปลี่ยนแปลงใหม่
ครับ
แต่ก่อนมันบ่ได้ให้ปลูกหญ้าแม่นบ่
ครับผม
บ้านนี้ ก็เฮ็ดนาก็บ่ก็ได้วัง90 สอบบ่เนาะ90 สอบละบ้านนี้ก็เลยมาขอแบ่งเป็น ไร่หญ้าเฮ็ดหญ้าเบิ่งมันน่ะ
ครับ
ว่ามันเขาเจ้าว่ามันดีก็เลยได้เฮ็ด ลองเบิ่ง
ครับ
ก็ดีคือเขาเจ้าว่าอีหลี
ครับ
ก็เลยเฮ็ดบ้านนี้ เฮ็ดต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่
ครับ
มันก็ดีก็เฮ็ดนาเขาพุ่นละ
ครับถึงครึ่งต่อครึ่งบ่เฮาแบ่งจาก
เครื่องต่อเครื่องนี่ดอก
ครึ่งต่อครึ่งเนาะครับเนาะ8 ไร่ก็สิเฮ็ดนาหญ้าซะ4เนาะบ่เนาะ
สี่
4 ไร่
นาเขาก็สี่
สำหรับนาเฮา8 ไร่เพราะว่าเฮ็ดแต่นาปีเนาะครับเนาะ รายได้เฮาต่อปีในการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปจำหน่ายสำหรับทำนาข้าวเนาะพ่อเนาะอยู่ประมาณใดพ่อ
ประมาณ 20,000 นี่ล่ะ
20,000นี่รวมหักค่าใช้จ่ายเครื่อง พวกจังไดล่ะปุ๋ยเคมีพวกหยังล่ะบ่ครับนี่
ก็บ่ได้หัก
เพราะเนี่ย <laughs> ค่าแรงงานค่าหยังเขาเนี่ยเนาะ
ก็บ่ได้หัก
โอ้ เข่ามันปีละเทื่อเข่านี่แล้วแต่ปีอีกบ่พ่อ
เขาก็งาม แล้วแต่ปีงามบ่งาม อันปีงามก็ได้หลาย
ครับนั่นคือเข่าเนาะครับเนาะนั่นคือส่วนของเข่า ถ้าเป็นหน้าหญ้าเนาะพ่อเนาะพอหันมาเปลี่ยนเครื่องเลยเนาะครับเนาะ หารครึ่งเลย8 ไร่
8 ไร่
เป็น4 ไร่ ได้ เฉลี่ยเอา8 ไร่ใส่กันรวดการทำหน้าหญ้านี่แตกต่างกับหน้าเข่าเยอะพอสมควรบ่พ่อ
เยอะอยู่หลายอยู่ หลายเติบละไป
พ่อบอกเป็นตัวเงินได้บ่เทียบเชียงใส่กันถ้าพี่น้องอยากรู้ครับ
ตัวเงินบ่
ครับหน้าหญ้าครับบัดนี้
ปีหนึ่งแม่นบ่
ครับผม
ปีหนึ่งกับเขาปีหนึ่ง
ครับผมกับเข่าละบัด
โอ้ยว่าทำไมเนาะ
ว่าซ้ำได้ก็ว่าตัวเนาะซ้ำเฮาว่าล้นล่ะ
ทำมาว่าเลยหรอเนาะ
ครับซ้ำเฮาได้ล่ะครับผม
ยังหลายก็สิประมาณ50,000นี่ละ
50,000เข่าเท่าไรก็เข่าสองเนาะครับเนาะ
เขาสอง
แต่ทุกอย่างก็มีค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายรวมๆกันเบิด
รวมๆกันเบิดเนาะ 50,000หญ้าก็มีค่าใช้จ่ายคือกัน
มีค่าใช้จ่ายอยู่
แต่พ่อยังมองว่าการทำหน้าหญ้าเฮานี่เหลือแล้วจากหักค่าใช้จ่ายยังดีกว่าหน้าเข่าอยู่บ่ครับผม
ยังดีกว่าอยู่
โอ
เหลืออ้ยู่
ครับผม บัดพี่น้องอยากฮู้ปูบักหลายเด้ เนาะครับเนาะพี่เด้ของเพิ่นครับ อันนั้นเป็นส่วนหน้าเนาะครับเนาะ นี่น้ำจังสีเพิ่นปลูกไว้นะครับปลูกบักหลายนี่นะครับผม เอาไปขายใส่พ่อบ้านไปมาซื้อเฮา
ลูกค้า
ลูกค้านั่นแหละ
ตามบ้านนั่นบ้านนี่ละ
ครับ
พวกข้างัวเนี่ย คน ให้บ้านทั้ง บ้านอื่นบ้านไก่มากันยินข่าว
ไปหาพ่อไว้กันนะที
แม่น
<laughs> โทษนะพ่อผมย่างนี่กับแม่นเลยครับนี่เด้อ นี่ครับนี่เป็นหน้าเฮาพ่อ
แม่น
พี่น้องก็สิเห็นความแตกต่างเนาะมองนี่เพิ่นก็ จงไว้เพราะได้ยาได้กินเนาะพ่อเนาะ อันนี้เป็นเงินแหละครับผมบาทนี้ เอาคันเทียบกับเข่ามันปีละเทื่อ ยานี่มันสิได้เกือบทุกมื้อบ่หรือจังใด มีฤดูที่มัน
มันก็แบบว่าเป็นชะงักอยู่เด้
ชะงักอยู่บ่
มันเป็นงวดอยู่
ครับ
มันมาตลอดไป
ครับผม
มันก็งวดน้อยงวดหลายเนาะมันบ่เสมอคันได้เสมอดีมันก็สิดีตัว มันก็มือน้อยมือหลายเนาะ
<laughs> ครับ
มันก็แล้วแต่ลูกค้าเฮามา ลูกค้าเฮามาหลายเขาก็ได้หลายลูกค้ามาหน่อยก็ได้หน่อยตามมือมัน
แต่ว่าความต่างที่ผมเห็นก็คือว่าเข่ามันปีละเทื่อถูกต้องไหมพ่อเนาะแต่ว่าหญ้านี่ถึงจะบ่ดีมันก็พอไปได้
พอไปได้
ทุกเดือนทุกปีอยู่นะพ่อเนาะ หญ้าที่ปลูกเป็นหญ้ากินนีบอมาซ่าเนาะครับเนาะ ของพ่อนี่เริ่มต้นการปลูกนี่ของพ่อปลูกปักดำหรือว่าหว่านเมล็ดครับพ่อ
ว่านที่แรกก็เริ่มว่านนั่นล่ะ
ครับ
ว่านเอาเพราะว่าว่านคันมันเขาดำเอาสิมันก็ตัดบ่ได้เห็นบ่
ครับ
มันเขาใส่เครื่องตัด
โอ้ของพ่อใส่เครื่องเนาะ
ใส่เครื่องตัด
ครับผม
มันตัดคันปลูกห่างก็ตัดบ่ได้ เพราะว่ามันบ่อันนั้นคันเอาเครื่องตัดมันได้หลายแม่นบ่ล่ะมันได้หลายพอไว้ ปลูกที่นั่น มันปลูกห่างบ่ค่อยได้
ครับผมเขาเลยเลือกเป็นการว่านเนาะครับเนาะ
การว่านเนื้อที่มันบ่เปลียงเนื้อที่
8 ไร่นะครับเด้อ
ว่าน
ช่วงนี้รายได้ถือว่าดีอยู่นะพ่อเนาะมันเป็น
ดีอยู่ช่วงดีอยู่ช่วง
มันแรงโดนเขาเอิ้น
มันแรงโดน
รายได้เขาเฉลี่ยต่อมือประมาณเท่าไหร่พอไว้ช่วงนี้
ก็ อย่างต่ำก็สิ500
เออ
อย่างสูงสุดก็สิ1,000กว่าเนี่ย1,400 1,500นี่ล่ะ
โอ้มันก็บ่ธรรมดาเด้ล่ะครับคันเฮ็ดนาพี่น้องก็ไปท่าปีหนึงพุ่นเด้ครับจังสิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะพ่อเนาะบางปีเขามันก็บ่งามแต่ว่าคันหญ้านี่คันดูแลดีมันงามตลอดแม่นบ่
งามตลอดแล้ว
โอ้
เร่งน้ำเร่งฝุ่น
เออ ฝุ่นหยังบอกพี่น้องเนี่ยฮะพี่น้องอยากเอาไปใส่นำ
ขี้ไก่ก็มีปุ๋ยก็มี
ครับ
แนวอื่นบ่มีดอกมีแต่ฝุ่นขี้ไก่กับปุ๋ยนี่ล่ะ
ครับระบบน้ำเนาะพ่อเนาะ
กับระบบน้ำนี่ล่ะ
เด้อพี่น้องเพิ่นติดตั้งไว้เรียบร้อยครับไปเจาะบาดาลบ่พ่อ
น้ำมัน เจาะบาดาล
เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ครับติดตั้งไว้สิตลอดปีเนาะพ่อเนาะ
ตลอดปีเลย
ข้อดีคือมันใส่ได้ตลอดปี
ใส่ได้ตลอดปีเลย
บ่ได้ท่าว่า
บ่ได้ท่า
มึงแล้งกูบ่สนละติเนาะพ่อเนาะเปิดใส่อย่างเดียวนะครับเด้อ
เปิดใส่อย่างเดียวลงทีเดียวแล้วเลย
ครับ
บ่ได้นั่นอีก
เป็นตะยูอยู่ครับ
บ่คือเขาเด้คือเขามันเฮ็ดปีต่อปีอันนี้มันเฮ็ดลงปีเดียวแล้วไปเลย
สวน คุณพ่อเพิ่นบอก อยากหยังก็ปลูกไว้อยู่นะครับเนาะบักม่วงบักมันครับอันนี้ก็เป็นหน้าหญ้าทางพี่รายได้กับมือละ400-500ถึง1,000กว่าเนาะพ่อเนาะ นี่นะครับมันก็แตกต่างกันพอสมควรอยู่ดอกเข่า20,000 20,000ก็หักต้นทุน51,000ก็สิเหลือหมื่นเนาะ
อย่างละหมื่น
ถือกปีบ่ดีก็สิบ่ได้ได้ล่ะครับบัด หญ้าก็50,000ต่อปีนะพ่อเนาะหักต้นทุนสมมุติหัก2มันก็ยัง3อยู่สิเนาะพ่อเนาะ มันไปจั่งซั่นหักไปในส่วนนั้น สำหรับเอามาถึงฤดูเอาต่อไปเป็นฤดูสิเข้าฤดูฝน เนาะที่หญ้าบ่ขายดีเขามีการจัดการจังใดให้เพิ่นว่าเอาหญ้าซอยบ่หรือจังใดพอไว้อีกรายได้อีกทางหนึ่ง
จัดล็อกจัดล็อก
จัดล็อก
ขาย
ครับผม
จัดล็อกขาย
จัดล็อกขาย กะเสี่ยวเลยบ่หรือจังใดไปแบ่งจังใดกัน
แต่ว่าแบ่งเป็นช่วงระยะของอันตลับเมตร แทกเป็นเมตรเป็นแน่นเอา
แทกกันเลย
ครับแทกไปเลยแทกเป็นเมตรไป6 เมตร6
ครับ พี่
เมตรต่อล็อกหนึ่ง
6 เมตร6 คูณ 6บ่ครับ
กว้าง6 เมตรความยาวบ่ได้ว่า
ครับ โอ้สมมติว่าผมสิเอาเนาะผมสิเอาล็อกนี่แหละ
แม่น
สุดพุ่น สุดไปพุ่น
ไปทางนี้
ทางยาวบ่โอ้
ไปทางสั้นน่ะ
ทางสั่นเด้อครับเด้อเอาไหม
ไปทางสั้น ไปทางสั้น
ทางพี่ ทางสั่นจังซี่เนาะพ่อเนาะ
ทางสั้นนี่สิล่ะ
6 เมตรกับเสาสปริงเกอร์เฮานี่4 เมตรบ่นี่4อยู่ดอกนะครับเนาะนี่ไปนี่
4หรือหยังบ่4 เมตรบ่
4อยู่ดอกผมว่าเพราะมันแป๊บท่อนหนึ่งนะผมเห็น นี่แหละเอาพ่อยืนนายผมเนี่ยแบ่งจังใดก็ให้ผู้เพิ่นแบ่งว่าซะ นี่
นี่ช่วงแค่ที่พุ่นละอันนี้ก็ประมาณ5 เมตรเนาะนี่เนาะ5 เมตรก่อน
เอานั่นละเอาสมมุติว่าหันเนาะพ่อเนาะ
เนาะ พุ่นละรถพุ่นละ
จัดไปพุ่น
พุ่นละ
สุดพุดสุดอัน
สุดหัวพุ่นละ
คันหัวหลายบันไดล็อกนี่
ล็อกนี่1,000
1,000โอ้คนเข้าดีวะ
เขาดีอยู่ด้วยล่ะ
เข้าดีอยู่ด้วยล่ะติ
จองไว้แล้วเดี๋ยวนี้จองไว้แล้ว
จองไว้แล้วได้ปีละจักเจ้า
ปีละ10 กว่าเจ้าบ่เนาะ
โอ้ก็ไคอยู่เด้ แต่ว่าฝุ่นปุ๋ยนี่เฮาดูแลเองบ่ หรือเพิ่นเอามาใส่
ฝุ่นฮอดยามนั้นเพิ่นสิเอาให้ น้ำสิเปิดให้เพิ่น
เออ
แต่ว่าเพิ่นเสียค่าน้ำเอา
ครับ
ฝุ่นก็ให้มาใส่เอง
ล็อกละเท่าใดก็ผมลืม จำลืม
ล็อกละ 1,000
ล็อกละ 1,000 10 เจ้าก็หมื่นบ่พ่อ
เจ้าหมื่น
10 เจ้าหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ก็ได้ช่วงนั้นเฮาก็บ่ขายหญ้าก็บ่เป็นหยัง
บ่ขายหญ้าบ่เป็นหยังมัน
<laughs> โอ้ สำบายครับเนาะ พ่อไวเนาะ
สำบายอยู่
บาดนี้มันก็ต้องมีสิ้นสุดฤดูกาลเด้ เฮาไปสิ้นสุดตอนใด
ก็ประมาณเขาเอาจองเดือนพฤษภา หยังก็เดือนสิมานี่
เดือนเมษาสิมานี่ เออ
พฤษภาแม่นบ่ เริ่มแล้ว
เออ
เริ่มจอง
เริ่มจอง
เออ เริ่มจองแล้วบัดนี้สิพุ้นละ เดือนพฤศจิกา
เขาเก็บเกี่ยวพฤศจิกาบ่
พฤศจิกาธันวาพุ้นละ
เฮาเพิ่นเก็บเกี่ยวแต่พฤษภาบ่ หรือฮอดพฤศจิกายังเก็บเกี่ยว คือว่าตกลงกันแล้ว เอาให้พ่อไวไปละ
ตกลงกัน
เออ
เริ่มแต่เดือนพฤษภาเนาะ
ครับ
ไปฮอดเดือน สิ้นเดือนพฤศจิกา
คือเก็บเกี่ยวได้เลยวันเถาะ
เก็บเกี่ยวได้เลย
วางเงินกันกับพฤษภาก็เก็บเกี่ยวไปได้เลย หรือจังใด
บ่ หมายถึงว่าหญ้าเขาจองแต่นี้เขาเกี่ยวไปเลย คือว่าจองเดือนสิมานี่ว่าเริ่มเกี่ยวไปเลย
โอ้ คันเจียงจองพฤษภาก็เกี่ยวยาวไปฮอดพฤศจิกายนไปเลย
แม่น
สิ้นสุดพฤศจิกาก็คือเบิดสัญญากัน
เบิดสัญญากันแล้วก็
ปีหน้าช่วงหน้าจังว่ากันใหม่
ว่ากันใหม่
โอ้ พ่อไวรายได้หลายทางเลยพี่น้องเด้อ คือว่าปลูกบ่ได้เสียถิ่มเด้อพี่น้อง ฤดูที่เอาฤดูฝนเฮาก็ฮู้ละหญ้ามันอ่างมันล้นเนาะพ่อเนาะ
มันล้น
เออ เฮาก็ได้ตัวนั้นมาทดแทน ถูกต้องเนาะพ่อเนาะ
ถูกต้อง
เอา พ่อยืนหันลาสิได้ลาท่านผู้ชมแล้ว มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อไวเด้อ เกษตรกรบ้านกุลวีนะครับ ตำบลสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร พาพี่น้องมาแบ่งปันอีกหนึ่งอาชีพ ถ้าพี่น้อง เอา คันบ่ถึงมองถึงขั้นว่าปลูกหลายก็จักหน่อยพอได้ปลูกเลี้ยงซะก่อนเนาะพ่อเนาะ หรือว่ามันดีคือพ่อเพิ่นเห็นในคลิปที่ผมถ่ายทอดให้รับชมก็จังว่ากันใหม่เนาะพ่อเนาะ มื้อนี้ผมกับพ่อไวลาไปก่อนเด้อ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ